ขับรถโตโยต้าไปซื้อโทรศัพท์สายชาร์จแหวนเพชรสีเหลืองแหวนเพชรสีชมพู
เขาให้โซนะ เอาละ เออ โซเลยค่ะ เออ เออ ต่อต่อต่อ
ถือว่าเรา complete แล้วล่ะ
ขอบ
ฝากทุกคนไปร่วมบริจาคให้สภากาชาดนะครับผม
โอ้ย
ร่วมทำบุญ
แกทั้งหล่อทั้งใจบุญอ่ะมีที่ไหนอ่ะ
เป็นการ ทำบุญยังไงคะ
มูลนิธิ โรคมะเร็งบูรณาการนะครับฝาก
อ่า
ทำบุญร่วมกันชาติหน้าจะได้มาเจอกันอีกนะครับ
เฮ้ย
ยินใจฉันไหม ให้เสียงรักดังไป ถึงเธอ ขอบคุณครับ